แล้วก็สวัสดีครับผมชื่อเป้กันด้วยนะครับนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านตากอากาศกันนะครับนะกำลังสร้างกันอยู่นะครับนะ ซึ่งก็จะมีวิวภูเขานะครับนะ ซึ่งก็อยู่แถวแถวถนนบายพาสนะครับนะ ตรงหัวหินนั่นแหละนะครับนะ นี่ก็คือ อันนี้คือกำลังทำอะไรอยู่
เติมน้ำสระบัว
นี่ครับนะ ซึ่งในนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะ
ศาลาไว้เดินเล่น
นี่นะไว้เดินเล่น
เดี๋ยวตัวบ้านอยู่ตรงนู้น
ตัวบ้านจะอยู่แถวนู้นครับนะ อันนี้ก็คือ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้าน ซึ่งก็ออกมาก็จะเจอวิวภูเขาอะไรเต็มเลยนะครับนะ ก็จะมีปลา จะมีพวกปลาทับทิมปลาสลิด ปลาตะเพียนนะครับนะ แล้วก็มีอีกหลายปลาเลยครับนะ ตรงนี้ก็ กำลังเติมบ่อ เติมน้ำอยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวอะไรก่อนทำมาตอนนั้นเป็นภูเขาผมก็บอกหลายรอบแล้ว ตรงนี้ก็จะมีวิวพวกสวนยางนะครับนะ แล้วก็สวนปาล์ม แล้วก็ไร่สับปะรดด้วยนะครับนั่นนี่ ผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับนะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนปาล์มนะครับนะ ซึ่งฝั่งนั้นก็จะเป็นวิวภูเขาเหมือนเดิมนะครับนะ ซึ่งพระอาทิตย์ก็กำลังตกดินด้วยนะครับนะ บรรยากาศก็ดีใช้ได้เลยครับนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสวนสับปะรดนะครับนะหรือว่าสวนยาง ตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำที่ผมไปเมื่อกี้นี้นะครับนะ ก็เป็นไงบ้างนะมาเตือนเพื่อนๆนะมีแค่นี้กันนะครับนะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเจอกันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย